สวัสดีค่ะ ข่าวแบบนี้อีกแล้วพี่น้อง ผัวใหม่ของแม่ข่มขืนลูกสาว ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงอายุ สิบสี่ ปี อาศัยช่องทางเวลา ก็คือตอนคนที่เป็นภรรยาออกไปเฮ็ดงานในตอนกลางคืน แล้วตอนนี้รับสารภาพแล้วเรียบร้อย ว่าได้กระทำการนี้ไปแล้วสามเทื่อ บ่แม่นแค่เทื่อเดียวล่ะเดะ เรื่องนี้รู้มาจากที่ว่าเด็กน้อยอึดอัดใจไปบอกกับเพื่อน และเพื่อนก็ได้มา อ่า เหมือนกับว่าบอกกับแม่ แล้วก็จะเอาความผิดกับผัว ผัวใหม่ ดีนะแม่ก็มีจิตใจความเป็นแม่ เมื่อฮู้แล้วว่าผัวใหม่นี่ล่วงละเมิด หรืออนาจารลูก ก็เข้าข้างลูกและก็ปากางปีกปกป้องทันที เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว หลายๆอย่างมันอาจสิบ่ทันเหตุการณ์ แต่ว่าสัญชาตญาณความเป็นแม่ก็ยังดีอยู่ บ่ได้เข้าข้างผัวใหม่ ผัวใหม่เดิมทีตอนแรกก็ปากแข็ง บ่ยอมรับ หาว่าเด็กน้อยโกหก แต่เมื่อเค้นสอบถามกลับได้ข่าวว่ากระทำจริง และกระทำกว่าสามเทื่อ เบิ่งเอาติล่ะพี่น้อง เหตุเกิดที่ขอนแก่นเด้นี่ เขาบอกว่ารอเด็กน้อยตรวจร่างกายแล้วถึงจะดำเนินคดีไปอีกขั้นตอนหนึ่ง ตอนนี้ได้แจ้งข้อหาก็คือว่าอนาจารเด็กต่ำกว่าสิบ เอ่อ เด็กที่ต่ำกว่าสิบแปดเนาะ เดี๋ยวเขาของเยาวชนแหละต่ำกว่าสิบห้า บัดนี้ก็ล่วงละเมิดเด็กอีก เนี่ยมัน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 มีประมาณสองข้อหามั้งที่ว่าตำรวจเพิ่นเว้าถึงน่ะ เออ แต่ข้อยคิดว่า กฎหมายตัวนี้สมควรที่จะบังคับใช้อย่างแข็งขัน การข่มขืนเด็กที่กำลังสิเป็นวัยเยาว์มันเหมือนการฆ่าทั้งเป็น การสร้างบาดแผลไว้ในใจของเด็กน้อยผู้หนึ่ง จนจวบอายุเขาสิเลยวัยหรือว่าบางคนอาจสิจำเรื่องนี้ฝังใจไปจนตายก็ได้ คิดว่าคนที่เป็นในลักษณะจั่งซี้ มันบ่สมควรมีแมงอันนั้นเลยเด้อพี่น้อง ลางเทื่อก็ว่าก็ได้ น่าสิตอนให้มันเป็นขันทีซะให้มันแล้วแล้วเนาะ เพื่อสิได้บ่เป็นปัญหากับผู้อื่นอีก หรือมาเอามันไปบำเรอกะเทยดีหวา คนแบบนี้ มันสิได้รู้สึกถึง อ่า คนที่โดนกระทำ มันรู้สึกจั่งใด ติดคุกมันสบายเกินไปนะ ลางเทื่อลางคนคดีแบบนี้ คุกก็ยังบ่ติดเลยเดะพี่น้อง หรือบ่ลางคนก็ติดแค่เต็มที่หกเดือน แล้วก็แล่นออกมาสลอนเสนอหน้าเสนอตาเด้พี่น้อง ข้อยคิดว่าอย่างเฮ็ดอย่างที่ข้อยเว้าบ่ได้มันดูรุนแรง มันดู มันดูมากเกินไปสำหรับในสายตาบางคน คิดว่าไม้เรียว อย่างต่างประเทศเขาอาจจะดีก็ได้ ประเทศเราสมัยแต่ก่อนก็สอนว่ารักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี เนี่ย การตีถือว่าสำคัญ เอามาบังคับใช้หน่อยสิ เออ เฮ็ดผิดนี่ ให้ตำรวจได้มีสิทธิ์ตีแหน่เบิ่งเนาะ เออ เฮ็ดผิดอย่างคดีขโมยก็ตีมือ คือเด็ก คือคุณครูตีมือเด็กน้อยสมัยเราน้อยน้อย พ่อแม่ตีมือยามว่าไปลักเล็กขโมยน้อยนู่นนี่นั่น เออ มันจำอีหลีเดะพี่น้อง ซุมื้อนี้หรือว่าเป็นเพราะว่ามันบ่มีการตี มันก็เลยบ่ได้รู้ มันเลยบ่หลาบบ่จำ หรือว่ายังไง ข้อยบ่รู้คือกันว่าข้อยสิควรเว้ากับคดีจั่งซี้ยังไงดี มันหลายจนว่าขี้คร้านที่จะเยอะแล้ว ซุมื้อนี้อยู่ในเรือนในซานนี่บ่รู้เลยว่าสามารถไว้ใจผู้ใดได้บ้าง เนาะ เออ พ่อแม่มีเมียใหม่ มีผัวใหม่ มีญาติพี่น้องผู้ใหม่ผู้นั้นผู้นี้เข้ามาในเรือน ขนาดลางเทื่อพ่อก็ยังยากยากอยู่เนาะพี่น้อง พ่ออีหลี พ่อแท้แท้ก็ยังยากอยู่ ลางเทื่อก็เป็นตาปวดประสาทคักเรื่องแบบนี้ เนาะ